Money, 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 money.
สวัสดีค่ะ เขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาจ้ามื้อนี้มากับผู้บ่าวมาเก็บผักติ้วฝรั่งจ้า มาเด้อมาเก็บนำกัน มามามา นี่จ้ายอดงามงามจ้าผักติ้วฝรั่งเนาะเฮาสิมาเอาไปซุปนะจ้า เอาไปเฮ็ดซุปนะสิเอาแต่ยอดงามๆมันนี่ นี่จ้า อุ้ยงามค่ะ อุ้ยยอดอ่อนๆเลย เดี๋ยวสิ เอาอัน พี่ มันเป็นของหลวงจ้ะอยู่ไอ้เนาะอยู่ดงไม้จ้ะแต่ว่าเขาจะน้อยเขาเจ้าก็สิมาตัดถิ่มละจ้ะ อยู่นี่เขาตัดออกนะจ้ะตัดถิ่มเนาะ เขาสิตัดถิ่มเนาะจ้ะ แต่ว่ามันเป็นอาหารชั้นโปรดบ้านเราเด้อ อาหารบ้านเฮาน่ะแซ่บจ้า ไปแกงเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาตัดถิ่มเนาะจ้ะ นี่ ยอดงามงาม <laughs> พี่ค่ะ นี่อุ้ยงามค่ะพี่น้องจ้ะ กับผู้บ่าวค่ะมากับผู้บ่าว นี่สามีมากับผู้บ่าว <laughs> นี่จ้ะยอดอ่อนๆเลย เขาสิเก็บไปซุปเนาะจ้ะมารอบนี้สิเก็บไปซุปเนาะ รอบว่าหันเก็บก็ส่งไปให้หมู่หมดเด้อจ้ะ ส่งไปให้หมู่กินเนาะจ้ะ แต่ว่ารอบนี้เขาสิไปมาเก็บไปใส่แกงปลาไปซุปเด้อจ้ะ รอบนี้เขาสิเก็บไปซุปเองเนาะรอบว่าหันเขาเก็บไปให้หมู่หมดจ้ะรอบว่าหันเนาะ นี่งามๆ เอาแต่ยอดอ่อนๆมันจ้ะ เนี่ย อุ้ยงามค่ะพี่น้อง งามค่ะพี่น้องจ๋า อู้ <laughs> พี่ นี่จ้ะยอดงามๆอุ้ยหอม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  หอมหอม หอมหลายๆ หอมมากๆ เอาไว้นี่ เอา separate พี่น้องมาพ้อบลูเบอร์รี่ป่าจ้าพุ่น เฮามาเก็บใบผักติ้วแต่ว่า เฮามาเก็บ ผักติ้วมาพ้อบลูเบอร์รี่นะจ้าพี่ โอ้ยดกคัก เดี๋ยวมันสุกสิลองสิมาเก็บเด้อเดี๋ยวสิบอกพี่เพิ่นอยู่บ้านนี่จ้า สิบอกเพิ่นอยู่เอ้ยบ้านใกล้ๆมาเก็บเนาะจ้าพี่ นี่ค่ะตัดออกเนาะ เอาแต่หยอดมันไปสุบ หอม นี่ค่ะ งามจ้าสิเอาไปซุปนะจ้าสิเอาแต่หยอดมันหยอดนอนๆไปซุปนะจ้า
No. Hey, baby, money, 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 money.
ไปหมดแดงไฟจ้า
Just that right on another mound. You can't do it?
It's very like it's hard to
เดี๋ยวเอาไปปลูกน้ำจ้าสิฮักไปปลูกนะ ฮักไปปลูกจ้า มันสิขึ้นบ่ล่ะเอ้ย
ยากกว่า
ไม่เอาไปปลูกอยู่บ่
พี่แอนนี่ขุดเอาหากเด็กไป
ฮะ
อยู่บ้าน หาก
โอ้ยสวยมากเลย นี่ค่ะงามงาม ไป นี่จ้าอู้ยหยอดงามค่ะ
So the young stuff, the new stuff is better?
The young one is better.
More alright.
Yeah. นี่จ้ะ อุ้ยหยอดงามงามงาม งามพี่น้องจ้า มาเก็บน้ำกันเลยจ้า นี่ อุ้ยงามหลายพี่น้อง มาไปกันต่อจ้ะไปกันต่อ อุ้ย คนเตี้ยก็ยังเสร็จละจ้า เกิดมาเตี้ยเนาะ เกิดมาเตี้ยเกิดมาเตี้ย
T-Rock. I see somebody.
นี่จ้างามงามพี่น้องงามคักจ้า อุ้ยงามคัก พี่น้องจ้า เอ๊ะ เอาแต่ยอดมัน
เสียใจแน่นบ่บ่ค่อยสุดจักเทื่อ
อุ้ยแสบแสบแสบเอาไปเด้อไปซุปเด้อแสบแสบ
ไม่เป็นวิดีโอเลย
เอาไปซุปเด้อแสบแสบแสบ
อันนี้ดูแลมา
เดี๋ยวจังน้อยเพิ่นก็มาเดี๋ยวจังน้อยเพิ่นก็มาตัดออกนะจ้ะเขาก็เลยฝ่ามาเก็บกันเพิ่นสิมาตัดถิ่มเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้ามาตัดถิ่มเนาะจ้ะ เขาก็เลยฝ่ามาเก็บกันเดี๋ยวเขาเจ้าสิตัดถิ่มหมดเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปซุปเนาะมาแถวนี้สิเอาไปซุป แถวว่าหันเอาไปส่งให้หมู่นะจ้ะก็เลยบ่ได้กินแถวว่าหัน นี่ค่ะงามงาม <laughs> งามงามพี่น้องจ้ะ งามหลายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็นะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ บาย
โกหกมา
บายบาย